รายได้ของไรเดอร์เนี่ยสูงมาก ทำงานเวลาไหนก็ได้ จะไปส่งก็ได้ ไม่ไปส่งก็ได้ จะรับหรือไม่รับก็ได้ ก็ต้องดูว่าคุ้มไหม ถ้าไม่คุ้มทำงานอื่นดีกว่าที่คุ้มกว่านี้ ใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี้ยเราจะเห็นตามท้องถนนนะฮะจะมีคนที่ใส่ชุดยูนิฟอร์ม แล้วก็มีกล่องส่งอาหารด้วย มีหลากหลายสีเลย สีชมพู สีเขียว สีเหลือง สีฟ้า เยอะแยะมากมาย อาชีพนี้เราเรียกว่าเป็นอาชีพพนักงานส่งอาหาร วันนี้เรามาเจาะลึกกันว่าเขาทำหน้าที่อะไรกันแน่ แล้วก็มีโมเดลหรือว่ามีลักษณะการทำงานแบ่งเป็นอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันเลยครับ พนักงานกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นพนักงานเราเรียกว่าเป็นพนักงานประจำชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นงานประจำก็แปลว่าเจ้าเนี้ยคุณจะต้องเข้างานตรงตามเวลา อย่างเช่น สมมติว่าทำงานจันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นแปลว่าทุกวันคุณก็ต้องเข้า8โมงเช้าถึง5โมงเย็นคุณไม่สามารถเลือกเวลาอื่นได้ จะได้เงินเดือนประจำนะ fix แน่นอน ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะพบว่ากลุ่มนี้เป็นแบรนด์เล็กๆหน่อย ในกลุ่มที่ 2 เราเรียกว่าเป็นพนักงานกึ่งประจำกึ่งประจำก็คือมีการเลือกเวลากับวันทำงานได้เอง แต่ต้องเลือกไว้ล่วงหน้า ก็จะเป็นเจ้าของ Food Panda ในปัจจุบันก็ต้องบอกว่ารายได้ต่อออเดอร์โดยเฉลี่ยเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 30 บาทต่อออเดอร์ ในขณะที่ Grab สูงกว่านิดหน่อยนะฮะส่วนโมเดลที่ 3 ก็เป็นเรื่องของการจ้างงานแบบอิสระ Grab เนี่ยให้อิสระเต็มที่เลยว่าคุณจะทำงานเวลาไหนก็ได้ทำตอนไหนก็ได้จะไปส่งก็ได้ไม่ไปส่งก็ได้จะรับหรือไม่รับก็ได้ เพราะฉะนั้นในของ Grab เนี่ยถ้าคุณดูแล้วว่าออเดอร์เนี่ยมันเสี่ยงนะเขาก็อาจจะกดปฏิเสธไม่รับออเดอร์นั้นก็ได้ partner ของ Grab เนี่ยเวลามีออเดอร์ลูกค้าสั่งอาหารมาเนี่ย partner ทุกคนจะเห็นว่ามีออเดอร์เกิดขึ้น สิ่งที่เขาต้องทำก็คือกดแย่งออเดอร์ใครกดได้ก่อนคนนั้นก็ได้ ใน 1 ชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะมีออเดอร์สัก 1 หรือ 2 ออเดอร์ rate ของแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน โดยเฉลี่ยก็อาจจะประมาณสัก 35 บาทต่อ 1 ออเดอร์ แล้วก็อาจจะเพิ่มตามระยะทางอีกเล็กน้อย อาจจะเพิ่มสักกิโลละ 3 บาท 5 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเป็นคนชอบอิสระอย่าไปเลือกแบบงานประจำอย่าไปเลือกแบบกึ่งประจำเพราะว่าจะไม่ได้คะแนนในส่วนของความประพฤติ แล้วก็พอทำงานไปปุ๊บค่าตอบแทนก็เหมือนจะน้อยกว่าสิ่งที่คาดหวัง แต่ถ้าชอบแบบความมั่นคง ก็ควรจะเลือกไปทำงานกับ Food Panda ที่วางแผนการทำงานได้ แล้วก็ค่อนข้างการันตีได้ว่าจะมีรายได้สม่ำเสมอ จริงๆก็ต้องบอกว่าทุกเจ้า 3-4 เจ้าที่พูดมาเนี่ยเขามีการบริหารจัดการครับบริหารจัดการให้แต่ละคนเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง หรือเป็นรายได้เฉลี่ยต่อวัน ยกตัวอย่างค่ายสีชมพูเนี่ยเขาพยายามจะทำให้ไรเดอร์มีรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 80 บาทถึง 100 บาท ถ้าสมมติว่า 1 ออเดอร์เขาเนี่ย30 บาท เขาก็จะจ่ายงานให้ 2-3 ออเดอร์ต่อชั่วโมง อย่าง LINE MAN เขาก็พยายามแจกแค่ 1 ออเดอร์ต่อชั่วโมง ก็จะทำให้มีรายได้ประมาณ 7-80 บาท จริงๆก็ต้องบอกว่าทุกค่ายเนี่ยเวลาทำงานก็จะมีรายได้เฉลี่ยพอๆกัน เพียงแต่ว่าจำนวนรอบระยะทางจะไม่เท่ากัน 1. เลือกทำในพื้นที่ที่มีออเดอร์จำนวนสูง 2. เลือกทำในช่วงเวลาที่มีออเดอร์หนาแน่น แต่ละช่วงเวลาเนี่ยคนสั่งอาหารไม่เท่ากัน เทคนิคการเลือกก็คือ ถ้าคุณต้องลงเวลาทำงาน ให้เลือกช่วง peak ครับ ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยผมแนะนำได้เลยว่าก็คือช่วงประมาณตั้งแต่ 10 โมง 11 โมงเป็นต้นไป ไล่ไปจนถึงประมาณสักบ่าย 2 อันนี้เป็นช่วง peak ออเดอร์จะหนาแน่น หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วง peak อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเย็น ช่วงเย็นจะ peak มาก ก็คือช่วงประมาณสัก 6 โมงเย็นไล่ไปจนถึงสัก 2-3 ทุ่ม อันนี้เป็นช่วง peak 3. มีวินัยในการทำงาน แต่ละบริษัทก็จะมีโบนัส อย่างเช่นของระบบของ Food Panda เอง ระบบ Food Panda แบ่งเป็นเกรดครับ A B C D E F นะฮะ คนที่อยู่เกรด A ก็จะได้ค่าตอบแทนสูงกว่าคนที่อยู่เกรด F นะเกรด C เกรด 5 เนื่องจากว่าเขามีวินัยการทำงานดีกว่า อย่างแรกต้นทุนของไรเดอร์ก่อน ส่วนแรกก็คือต้นทุนของเวลา สมมติว่า 8 ชั่วโมง งาน A ได้ 300 บาท งาน B ได้ 300 บาท แสดงว่าต้นทุนเวลาเท่ากัน ถ้างาน A ได้ 300 งาน B ได้ 500 แสดงว่างาน B เนี่ยต้นทุนเวลาเนี่ยมีรายได้มากกว่า อันที่ 2 กรณีของการเป็นพนักงานส่งอาหารเนี่ยต้นทุนก็คือได้แก่พวกอย่างแรกก็คือมอเตอร์ไซค์ขาจับโทรศัพท์ power bank มีอะไรเงี้ยแน่นอนก็ต้องมีโทรศัพท์มือถือ ส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าสำคัญก็คือต้นทุนค่าน้ำมันนั่นเอง ผมยกตัวอย่างปัจจุบันเนี่ย ต้นทุนค่าน้ำมันตกเฉลี่ยกิโลเมตรละ 1 บาท แปลว่าถ้าเราไปรับอาหารแล้วไปส่ง 10 กิโลเมตร ก็จะมีต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยประมาณ 10 บาท ก็ต้องดูว่าคุ้มไหม คุ้มกับการที่มาเป็นไรเดอร์ไหม ถ้าไม่คุ้มทำงานอื่นดีกว่าที่คุ้มกว่านี้ เรื่องของรายได้เอง ถ้าเราย้อนไปสักเมื่อปีก่อนหรือ 2 ปีก่อนเนี่ยรายได้ของไรเดอร์เนี่ยสูงมากนะครับ สูงเราเรียกว่า overpaid ด้วยซ้ำ overpaid ก็คือสูงเกินเนื้องาน หลังจากนั้นก็ค่อยๆมีการตัดค่ารอบหรือว่าตัดรายได้ของไรเดอร์ลง แนวโน้มก็คือยังจะตัดลงไปเรื่อยๆ ให้อยู่ในระดับที่พนักงานอยู่ได้ บริษัทอยู่ได้ลูกค้า happy ที่จะจ่าย ถ้าคุณตั้งใจมาทำงานไม่ได้ทำแบบแค่ 1 หรือ 2 ออเดอร์ ดูแบบ3 ชั่วโมงต่อวันหรือ 8 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ารายได้ไม่ได้ลดลงมากพอๆเดิม แล้วก็ยังสามารถอยู่ได้สบาย สุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากให้กับผู้ที่สนใจนะครับที่อยากจะทำงานในแวดวงของ Food Delivery อยากมาเป็นพนักงานส่งเลือกค่ายที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับเป็นอาชีพหลักก็ได้ หรืออยากจะทำเป็นอาชีพเสริมก็เหมาะนะครับงานไรเดอร์ณปัจจุบันได้รับการยอมรับจากสังคมรุ่นผู้ใหญ่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ยอมรับเราแล้วนะครับสุดท้ายขอฝากช่อง Delivery Guru นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเรามาพบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปครับ